สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนนะพี่น้องนะ หลังจากเมื่อคืนนี่ฝนตกครับ ตกแล้ว4 โมงแลง ของเรา3 ทุ่ม4 ทุ่มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นเศร้าตกอยู่ครับ ทั้งมัดแมดมัดแมดอยู่ เลยขึ้นมารอเบิ่งโคก มากับเสียมก็เลยครับพี่น้อง คนมักเสียมครับ หารอเบิ่งอึ่ง เมื่อคืนก็ออกอยู่ครับ ผู้อายครับ เพิ่นบ่ย้านฟ้าย้านหยังก็ออกมาครับพอได้ต้มพี่น้อง เลยมาหารอเบิ่งมันสิมี หวยบ่ครับ ก็สิมีอยู่หรอกครับเพราะว่ามันก็สิหายากจักหน่อยเพราะว่า ฝนตกมันเศร้าครับแล้วมันนี่ฝนถึงหวยมันครับ ก็สิหายากจักหน่อยพี่น้องครับ บ่แม่นตินี่พี่น้อง บ่ขวยเอื้องตินี่ครับ เดี๋ยว สวเบิ่งเขาเดียวครับ สวเบิ่งนำกันแม่นบ่แม่น คันแม่นก็กดเอาเลยครับ แม่นอยู่พี่น้อง กดเลยครับ พยายามเบิ่งป่านมันครับ ป่านมันพี่น้อง โอ้ยอึ้งน้อยพี่น้อง มันตัวนี้ครับ มันตัวเนี้ยเดี๋ยวเบิ่งส่ง ฝนตกใหม่มาขุดเราเบิ่งหน่อยครับ มาแล้วพี่น้อง เห็นแล้วครับ โอ้โห ตัวเอื้องเลยพี่น้องเนี่ย บ่ดอกพี่น้องตัวน้อยบ่ครับ เอาตัวไหม ตัวนี้มันน้อยครับ ผมไปก็แล้วครับตั้งกับว่าตายดอก ไปแต่เราเบิ้งหู้ไหมครับ น้องหาไปมากพ่อยครับ แม่นแม่นดอกขั้นแม่ก็ที่มันตัวใหญ่แล้วพี่น้อง หาดินนุ่มๆนี่มันติด หายากจังเลยครับ ตัวนี้สิตัวตรงอยู่ครับ หวานปาดใหญ่ ขาปลาน้อยๆมันตัวน้อยพี่น้อง เอื้องตัวนี้เป็นเอื้องยางได้พี่น้องนะ ใกล้ครับ ท่านก้นแง่ล่ะพี่น้อง หาเบิ่งแต่ตัวใหญ่ครับ ตัวเล่นปลาหน่อยเขาบกวน ตัวนี้บ้านที่ตัวใหญ่เติบอยู่ครับ มาแล้วพี่น้อง มันยุ่ยไปแล้วครับ มาแล้ว <laughs> ตัวนี้ตัวตรงครับ ตัวนี้เป็นอึ่งแบกพี่น้อง อึ่งไล่ครับ ตัวนี้เป็นอึ่งไล่ได้พี่น้องนะอึ่งไล่ครับ ตัวตรงแล้วพี่น้องตัวนี้พ่อต้มแล้วครับ ไปหารอไปเรื่อยครับ เอาถุงยางมาใส่มือเนี่ย ถุงแผลมันแห้งแต่ถุงยางนี่มันติดนุ่มครับมันติดซุ่มตลอด ถุงยางมาใส่พี่น้อง ไปหารอกันไปพี่น้องรอไปรอนี่แหละครับ รอปลามันเก่าครับ พอจะกดให้พี่น้องมึงได้พี่น้องนะครับไปรอไปเหมือนกันครับ หอยเอื้องนะพี่น้องนะ ที่มันตัวใหญ่ดอกมันขวยทีใหญ่ พ่อก็ขุดเอาทีละพี่น้อง ป้านนี่เป็นดินตั้งสีแล้วพี่น้อง แล้วตัวนี้สุดดำเสียมพี่น้อง ตัวนี้เลิกหลายกับบุคคลครับแต่ตัวเลิกนี่มันติดตัวใหญ่ยังน้อย ให้เราพี่น้องไกลแล้ว โอ้ เลิกคักแต่ว่า นี่ <laughs> ตัวที่สองพี่น้อง เลิกครับครับ มันมาสวยไปเลยต้องเลิกพี่น้อง สองตัวเลยพี่น้อง สองตัวแล้วสองตัวแล้ว เดี๋ยว เอาญาติ ผมไม่พ้นก้อนมาเนี่ยครับ เดี๋ยวผู้ไปผู้มาเดี๋ยวตก ผมแล้วเขาก็จะไปหาต่อแล้วครับ พวกเราเลิกซื้อไปแล้วพี่น้องเอ้ยพวกเราครับ พี่น้องครับ หลังจากผมแล้วก็สิย่างหาไปเรื่อยแล้วครับหาจนได้พอแล้วครับ หาไปรอๆนี่ละ ไปหาไปเริ่มกันครับ หามากไปหามากครับพ่อยแล้วพี่น้อง ไว้ก็ติดตัวใหญ่อยู่แล้วครับ ขุดหาอยู่หากินสิล่ะพี่น้องเอ้ยครับฝนตกฝนลงมากกับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ผู้เพิ่นไปหาไต่กลางคืนนี่ก็ได้อยู่พี่น้อง กลางคืนนี่ย่านฟ้าเหลี่ยมก็โพดครับ ต้องแนมปาดเด้อพี่น้องถ้าบ่แนมปาดเป็นครับ ดินมันสิต่าง มันสินุ่มต่างกันดอกพี่น้องเอ้ยครับ ดินเก่าดินใหม่มันสินุ่มต่างกันครับ ดินใหม่มันสิแข็งพี่น้อง ถ้าดินอึ้งร่นมันสินุ่มครับ โอ้ได้ปะเนาะตัวนี้ก็เลิกเดี๋ยวเนาะ ขุดดาบเตรียมแล้ว โอ้ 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 เลิกแต่ตัวนี้ไหม ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยคือเลิกแต่เนาะ ดามเสียงมือแล้วครับถิ่มเงินไกลครับ ถึงบ่ บ่ถึงหรอกพี่น้องตัวนี้ครับลูกเลิกปวด มันเลิกหลายกระบอกแล้วครับ อันนี้ทำให้ขึ้นมาตื่นไหมก่อนพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ๆจะเลิกนะพี่น้องนะ ไปหาหลอมหูไหมครับ เอาตัวมันบ่เลิกปานนี้ ย่างเราไปเรามากก็พอแล้วพี่น้อง คือมันออกหลายครับแต่ว่าหายาก ฝนตกมาเลยป่วยเป็นบางมื้อเช้านี่ครับป่วยเอื้องพี่น้อง หลุดกันตัวนี้เลิกของบ่เลิกครับ เลิกกันถึงบ่ได้ ถ้าตื่นยังสิได้พี่น้อง หลายขวยแล้วพี่น้องเลิกอ่ะ พี่น้องปันครับ แน่มีเด้อพี่น้องนะ พอดินแก่แล้วพี่น้อง พอดินแห้งครับ พอดินแห้งแล้วเพิ่นจะเป็นไงครับ เลิกกันที่บ่ได้แล้วพี่น้องหู้นี่ก็เลยครับ บางเทียนี่ ปลายเสียมสิไป ถือป้านเพิ่นพี่น้อง สิเป็นลุกบล็อกลุกปองไปเลยครับ สังเกตง่ายๆ สังเกตดินเก่าดินใหม่ครับ ดินบ่ต้องมีห้อยเถือกนี่ อยากแข็งพี่น้องแต่ว่าดินห้อยอึ้งหมุนนี่อ่อนครับ ดินหนุ่มต่างกันครับ เลิกอีกแล้วพี่น้องไอ้หู้นี่ก็เลยครับ กินดินเลย ใกล้สุดแขนแล้วพี่น้อง โอ้ เลิกคักพี่น้องเอ้ยครับเบิ่งถึงอยู่ สุดแขนพอดี ออกจากหันมันขุดจกมาถึงแล้วครับ โอ้ย สุดแขนแล้ว โอ้ย ตกแล้วพี่น้อง คางเหลืองห้อยๆ เลยครับ อันนี้คืออึ่งยางพี่น้อง ตัวเถิก อันนี้ตัวเถิกนะพี่น้องนะ คางกันยาน ตัวเถิกสิคางยานพี่น้อง อยากกินเดินจนมองออกหรอก มาสี่ห้าตัวแล้วครับ ไป หาเติมกันเรื่อยๆ ครับ ครับพี่น้อง เห็นมาสี่ห้าตัวครับ สี่ตัวห้าตัวนี่กะเหี่ยวย่อยเหี่ยวยังพี่น้อง อันนี้คืออึ่งยางเด้อพี่น้องนะครับ อึ่งยาง ตัวนี้ตัวแม่พี่น้อง ตัวแม่ที่ออกต่างๆ กันครับ นี่ห้าตัวครับ ออกหลายอยู่ครับ แต่ว่ามันแห่งฝนตกมาล้างหวยเพิ่นครับ มันก็เลยหาบ่ค่อยเห็น มื้อใดฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ของเหี่ยพี่น้อง พาพี่น้องมาขุดอีกจักมื้อครับ มื้อใดฝนบ่ตก มันก็สิอดมาใหม่ครับ แลงอาจจะมาไต่แล้วพี่น้อง มาลองเบิ่ง อาจจะมันได้พอได้ไปต้มพี่น้อง อันนี้ก็สิไปเตรียมไว้ครับ สิไปหาตุนไว้ ถ้าใส่หมู่กันครับ หาเพิ่มอีกก็พอได้อยู่กินพี่น้องครับ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นครับ เอา พาพี่น้องมาขุดอึ่งมื้อนี้ครับ ตอนเช้าจะมาสวยครับ ออกหลายอยู่ แต่ว่าหาฮูบ่เห็นพี่น้อง หาขวยบ่เห็นครับ ฝนตกล้างขวยมัน หายากครับ เอา แต่ละมื้อนี้ก็ลาพี่น้อง พี่น้อง มื้อเช้าจะพอแม่เด้อพี่น้องนะครับ แลงสิพาพี่น้องมาไต่ครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ